아침에 눈을 떴을 때 부드러운 미소 네.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับ อี พี สาม สามสาม
ครับใช่ครับใช่ครับใช่
สามครับใช่
วันนี้พวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์การฝึกงานของแต่ละคนตอนอยู่ปวสและปวชนะครับ
ใช่การฝึกงานใช่
ค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากที่แฟงก่อนนะคะ ปวช แฟงเนี่ย แฟงอ่ะ จะเรียนอาชีวะมาเป็นเรียนเกี่ยวกับพวกทวิภาคีค่ะ แฟงอ่ะจะฝึกงานประมาณปีครึ่ง
อืม
แฟงจะฝึกที่โรงแรม Mountain Beach พัทยาค่ะ โรงแรมเนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็นความเอกลักษณ์อะค่ะ จะมีความเป็นไทยๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าส่วนมากที่รับนะคะ จะรับเป็นคนไทย
อืม
เป็น walk in อย่างเงี้ยค่ะเอฟ
อืม
ไอ ที แล้วก็จะเป็นกรุ๊ป
อืม
กรุ๊ปก็คือกรุ๊ปของคนไทย แล้วก็จะเป็น
ครับ
คนรัสเซีย
อ่า
กับกรุ๊ปจีนค่ะใช่
อ่า
แฟงอะค่ะ จะอยู่ในหน้าที่ของ front
อ่า
ทั้งหมดเลยปีครึ่งใช่
อืมครับผม
แล้วก็จะมีประสบการณ์ต่างๆ มากมายค่ะ อย่างเช่น
ใช่ครับ
ในระบบโปรแกรมอย่างเงี้ยค่ะ
ฝึกงานครับ
เดี๋ยวเข้ามาหน่อย
ของแฟงอะค่ะจะเป็นใน
ครับ
front นะคะของแฟงจะใช้ Commerce ค่ะ
อืม
เป็นระบบที่แบบ
อืม
โรงแรมเนี้ยเขาใช้กันอยู่แล้ว แล้วแฟงก็แบบเจอประสบการณ์มากมายอย่างเช่น เหมือนเขามาขอความช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบ
ครับ
เหมือนลูกค้าอะแบบเหมือนเราจัดห้องไว้อย่างนี้แล้วอะค่ะแล้วเราอะแล้วเขาอะไรแหละ
อืม อ่า
อยากได้แบบห้องวิวดีอะไรประมาณเนี้ยเขาก็มาพูดกับเราอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ ครับ
แค่นี้แค่นี้เลย แล้วแฟนก็ฝึกงานนานมากเป็น front ตลอดเลย
อ๋อ
แล้วพอมาปวสเนี่ยค่ะ แฟงอะได้ฝึกงานเจ็ดเดือน
โอ้โหเจ็ดเดือนครับผม
ใช่ได้มาฝึกที่ปาจีนค่ะ ชื่อ เบอร์กันดีเรสซิเดนค่ะใช่
อ่าใช่ใช่เขาเคยบอก
ใช่ครับ
อันเนี้ยค่ะเจ็ดเดือนเนี่ย แต่โรงแรมเนี่ยแฟงได้เป็นหลายตำแหน่งมากอ่ะอย่าง ตอนแรกที่เข้าไปอ่ะแฟงจะเป็น
อ่า
front ก่อนถ้าเป็น front เสร็จ
ครับ
แล้วก็ไปเป็น laundry ก็เกี่ยวกับซักรีดผ้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้เป็นแม่บ้าน
ครับผม อืม
ค่ะ ใช่ แล้วก็ได้เป็น Food and Beverage ค่ะใช่
อ๋อ
ในระยะเวลาเจ็ดเดือนนี้ที่แฟงก็จะวนๆ
เจ็ดเดือน
แต่ใน front ของ ตอนที่แฟงฝึกงานที่
ครับ
เบอร์กันดีค่ะ แฟงจะใช้ระบบเป็นระบบของ
ครับ
Format ค่ะซึ่ง
อ๋อ
Format กับ Commerce เนี่ยส่วนมากอะที่แฟง ได้ไปถามพวกพี่เขาค่ะ เขาจะใช้สองโปรแกรมเนี่ยค่ะหลักๆ
อืม
ใช่ ถ้าสมมุติแบบใครเรียนรู้หรือว่าได้ทดลอง ลองแบบฝึกงานของสองโปรแกรมเนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะแบบ ก็จะแบบเหมือนเขาก็จะแบบรับงานแบบรับเราง่ายขึ้นเงี้ยเพราะเราเป็นโปรแกรมนี้อยู่แล้วค่ะใช่
ครับ ครับ ครับผมแล้วอย่างเพชรล่ะ
แล้วสำหรับผมก็ตอนปวชก็ได้มีการฝึกงานที่เทศบาล ของจังหวัดตัวเองนะครับได้
ชุมพร
ใช่ครับ
ครับผม
ได้มีการทำงานเกี่ยวกับเอกสารของสาธารณสุขการพิมพ์ใบเสร็จของพนักงานที่ เก็บขยะกวาดขยะตรงนั้นนะครับแล้วก็ส่วนปวสนั้นก็ได้มาฝึกงานที่ทัวร์ดำน้ำคือคือ
ครับ อืม
มีการ ลากลูกค้าไป ชมจุดต่างๆที่มีปะการังสวยๆ
อืม
ปลาสวยๆนะครับแล้วก็ มีการจัดวางของข้างบนเรือแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีการพาลูกค้าไปตกหมึกอีกด้วยครับครับ
ครับ ส่วนผมนะครับ ก็ฝึกงานที่บริษัท อาร์ บี นะครับ ก็เป็นบริษัทที่เขานำเข้าส่งออกนะครับ เช็คสต็อกสินค้านะครับ ก็ต้องใช้ความละเอียดหน่อยนึงนะครับ ในการเช็คสต็อกสินค้าในการนำเข้าส่งออกเช็คตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ในการเข้ามาแต่ละรอบแต่ละล็อตนะครับ ก็คราวนี้ก็จะมีประสบการณ์อีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนปวส ก็จะมีการไปดูไซต์งานนะครับ ก่อสร้างนะครับ เออได้ขับรถ เขาเรียกว่ารถรถเครนนะครับ
โอ้โห
อืม
เออรถแมคโคร เออ ได้ขับรถแมคโคร ที่ที่ใช้งานนะครับ ก็ช่วยเขานะครับ นี่คือประสบการณ์ก็มีเท่านี้นะฮะ
อืมค่ะ แล้วเรานะคะอยากจะแบบพูดถึงแบบชีวิตประสบแบบตอนฝึกงานนะคะแบบอยากพูดให้ทุกคนแบบสู้ๆนะคะแบบแบบการแบบการฝึกงานนะคะการไปวันแรกอาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะเราอาจจะยังปรับตัวไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยๆพยายามไปอย่าเร่งรีบ
ครับ ครับ ครับ
อย่าแบบอย่าเร่งรีบแบบในตัวเองเกินไปอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆเรียนรู้ไม่ต้องแบบไม่ต้องไปเครียดอะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าแบบมีอะไร
ใช่ใช่ใช่ อ่าถูกต้อง
มีอะไรหรือว่าไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็ถามเขาได้เลยอย่างเงี้ยเขาไม่แบบไม่ดุไม่ว่าเราหรอกค่ะถ้าเราแบบอยากเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ครับ ครับผม ครับ
วันนี้ อี พี สามของพวกเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ
ใช่ งั้นลาก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ